การขายแบบสายฟรีอีกแบบนะครับ คือการสร้างเพจมาทำ SEO นะครับ แต่ว่าเทคนิคนี้เหมาะกับสินค้าที่เป็นกระแสในตลาดอยู่แล้วนะครับ คือสินค้าที่มีคนทำโฆษณาอยู่เยอะๆนะครับ มีคนเริ่มรู้จักระดับหนึ่งแล้ว และคนเริ่มพยายามค้นหาขายนะครับ วิธีการนี้นะครับจะทำให้คนค้นมาเจอเราและเราก็สามารถขายได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าโฆษณาแม้แต่บาทเดียวนะครับ หลักการเริ่มต้นง่ายๆนะครับ เริ่มต้นด้วยการสร้างเพจใหม่ก่อนเลยครับ หัวใจสำคัญนะครับก็คือ keyword ที่ลูกค้าจะใช้ค้นหานะครับ ดังนั้นพยายามตั้งชื่อเพจให้ตรงกับคำที่ลูกค้าจะค้นหาเพื่อหาสินค้าตัวนั้นให้ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นผมจะขายถาดทำน้ำแข็งนะครับ ผมก็ใช้ keyword เข้าไปเลยนะครับ ถาดใส่น้ำแข็ง ถาดทำน้ำแข็ง ถาดน้ำแข็ง น้ำแข็ง ผลิตน้ำแข็ง ทำน้ำแข็งอะไรพวกนี้ ใส่เข้าไปใน keyword สินค้าให้หมดนะครับ ตามด้วยหมวดหมู่สินค้าก็คือการช้อปปิ้งและค้าปลีกเป็นสินค้าขายหมวดเบตเตอร์เลตของเราทั่วไปนะครับ และคำอธิบายก็ใส่ด้วย keyword เช่นเดียวกันครับ แล้วกดสร้างหน้าได้เลยครับ เพื่อสร้างเพจของเราครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ระบบจะให้เราใส่รูปภาพโปรไฟล์กับภาพหน้าปกนะครับ กดบันทึกไปก่อนก็ได้นะครับ ค่อยไปทำภาพมาตกแต่งใส่ทีหลังนะครับ กระบวนการต่อมานะครับ หัวใจสำคัญของเทคนิคนี้นะครับ คือคลิปวิดีโอครับ คอนเทนต์ของเราต้องเป็นคลิปวิดีโอเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้เทคนิคนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ คลิกที่รูปภาพและวิดีโอนะครับ และเลือกคลิปวิดีโอของเรานะครับ ผมขอเลือกเป็นคลิปอื่นนะครับ เนื่องจากคลิปถาดใส่น้ำแข็งผมเพิ่งเลือกสินค้ามาขายนะครับ ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ เมื่อเราเลือกคลิปมาแล้วนะครับ จะขึ้นแบบนี้ให้เราดูนะครับ อย่างแรกคือตั้งชื่อนะครับ ให้ตั้งชื่อวิดีโอเข้าไปนะครับ วิดีโอตัวนี้ตั้งชื่อให้ตรงกับ keyword เช่นเดียวกันครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ จริงๆ ชื่อใส่มากกว่านี้ได้นะครับ นะครับ ตามด้วยคำอธิบายวิดีโอนะครับคำอธิบายคือแคปชั่นในการใช้เขียนขายของเรานะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นะครับ และหัวใจสำคัญนะครับ คือส่วนตรงนี้นะครับแท็กนะครับ แท็กมีข้อดีอย่างไร คุณเคยดูคลิปวิดีโอบน Facebook ไหมครับ กดดูไปเรื่อยๆ แล้วก็มีคลิปวิดีโอแนะนำโผล่ขึ้นมาให้ดูเรื่อยๆ ตรงส่วนนั้นนะครับ รู้ไหมครับว่าทำไมถึงมีคลิปวิดีโอแนะนำขึ้นมาให้คุณดู เพราะคลิปเหล่านั้นมีการติดแท็กต่างๆไว้นะครับ ซึ่งแท็กนั้นจะเกี่ยวข้องกับคลิปที่คุณเพิ่งดูไปนะครับ มันก็จะมีการนำส่งคลิปตรงนี้ ดูต่อถัดไปเพื่อให้คุณได้รับชมไปเรื่อยๆ กระบวนการนี้จะทำให้โพสต์ของเราที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับมีคนเห็นมากขึ้นง่ายขึ้นนะครับโดยที่เขาไม่จำเป็นต้อง search หาสินค้าโดยตรงเขาก็สามารถเห็นโพสต์ขายของของเราได้นะครับนั้นตรงแท็กนี้วิธีการใส่นะครับอย่างแรกคือใส่ให้ตรงกับสินค้าอย่างที่2คือใส่ให้ตรงกับพฤติกรรมที่ลูกค้าของเราน่าจะทำเช่น ใส่ตรงกับสินค้าก่อนนะครับ และใส่ให้ตรงกับพฤติกรรมของลูกค้าของเราน่าจะทำพฤติกรรมลูกค้าน่าจะทำอะไรผมคิดว่าลูกค้าผมน่าจะชอบฟังเพลงลูกทุ่ง น่าจะดูคลิปตลก น่าจะดูซีรีส์ น่าจะดูเครื่องดื่มต่างๆ น่าจะดูวิธีดับร้อน แก้ร้อน เต็มแล้วใส่ได้เท่านี้นะครับ พอใส่ไปแบบนี้นะครับทำให้คนที่ดูคลิปเกี่ยวกับน้ำแข็งเกี่ยวกับถาดทำน้ำแข็งเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งเกี่ยวกับตลกเกี่ยวกับซีรีส์เกี่ยวกับรายการทีวีเกี่ยวกับเครื่องดื่มและเกี่ยวกับอะไรที่เป็นเรื่องของดับร้อนนะครับจะเห็นคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดถัดไปครับ กดเผยแพร่ นะครับระบบจะประมวลผลคลิปวิดีโอของเราแล้วก็โพสต์คลิปวิดีโอของเราบนหน้าเพจนะครับพร้อมกับแสดงผลไปยังพื้นที่ต่างๆตามที่แท็กเราติดตั้งไว้นะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆในการทำให้คนเห็นคลิปวิดีโอของเรามากยิ่งขึ้นนะครับโดยคลิปวิดีโอของเราจะไปแสดงผลอยู่ในส่วนของนี้ครับ Facebook Watch นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆเวลาเขาดูคลิปเขาก็จะดูเลื่อนไปเรื่อยๆก็จะเห็นคลิปต่างๆโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงคลิปขายของต่างๆด้วย นะครับ นี่แหละครับคือเทคนิคในการติดแท็กไปยังคลิปวิดีโอนะครับซึ่งทำให้คนเห็นคลิปวิดีโอขายของของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ